ครับขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียน จากที่คุณครูได้อัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วมีนักเรียน หลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับว่าจะสร้างมุม 225 องศายังไง นะครับครูก็จะสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นในการสร้างมุมเนี่ยนะครับคุณครูขอ อธิบายเพิ่มเติมว่าเวลาจะสร้างมุมที่มีขนาดใหญ่ขนาดเล็กหรือมุมแหลมมุมป้านต่างๆนะครับตามโจทย์ เราจะต้องพิจารณาก่อนว่ามุมนั้นน่ะเขาเกิดจากมุมพื้นฐานที่เราเรียนการสร้างก็คือเกิดจากมุม 60 องศา หรือเกิดจากมุม 90 องศานะครับซึ่งเราจะใช้หลักการแบ่งครึ่งแล้วก็บวกแบ่งครึ่งแล้วก็บวกหรือลบออกนะครับจากมุมที่เกิดขึ้นและจำไว้ด้วยนะครับว่าเวลา เราสร้างมุมเล็กก็จะเกิดมุมใหญ่อัตโนมัตินะครับโดยเฉพาะเราเมื่อเปรียบเทียบกับมุมตรงนะครับและก็มุมใหญ่กว่านั้นคือมุมกลับนั่นเองที่จะเกิดขึ้น <coughs> มาดูในวิดีโอชิ้นนี้นะครับหลายมีคนสอบถามครูว่าจะสร้างมุม 225 องศายังไง ก่อนอื่นเราต้องพิจารณาก่อนนะครับว่ามุม 225 องศาเนี่ยเกิดจากมุม 360 องศา ลบออก 135 องศามุมนี้เกิน 180 แล้วเป็นมุมกลับนะครับมุมกลับแปลว่าเกินแน่นอนเกินมุมตรง แต่เผอิญนะครับมุม 135 องศาเนี่ยเกิดจากมุม 90 บวกกับมุม 45 ดังนั้นแปลว่า มุมนี้เราจะใช้มุม 90 องศาเป็นมุมฐานที่จะสร้างขึ้นนะครับก็คือมุม 225 องศาเนี่ยจะต้องสร้างจากมุม 90 นะครับแล้วจึงจะเกิดเป็นมุม 225 องศา โดยสร้างมุม 90 ก่อนแล้วไปบวก 45 มุมที่เหลือจากการที่ลบออกจากมุมตรงนะครับที่เป็นมุมใหญ่ก็จะเหลือ 225 องศา อธิบายภาพให้ชัดเจนก็คงจะต้องสร้างให้นักเรียนดูนะครับก่อนอื่นลากส่วนของเส้นตรงนะครับ ส่วนเส้นตรง AC นะครับ มีจุด B อยู่บนนี้เดี๋ยวเราจะสร้างนะครับสร้างมุม 225 นะครับ ให้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ กลางวิรัศมีพอสมควรเพราะเดี๋ยวเราจะสร้างมุมฉาก แน่นอนจะต้องมีชื่อจุดนะครับจุด C จุด C ผ่านไปแล้วนะครับ ต้องเป็นจุด D กับจุด E ให้ D และ E เป็นจุดศูนย์กลาง นะครับกลางวิรัศมีพอสมควรนะครับ เขียนส่วนโค้งเพราะเราจะสร้างมุม 90 องศา นะครับ นักเรียนสร้างตามวิดีโอนักเรียนก็จะสร้างได้ทันทีเลยนะครับจริงๆนักเรียนต้องใช้อะไรครับไม้บรรทัดนะครับ แต่คอมพิวเตอร์ของครูมีเส้นอัตโนมัติ ขยับหน่อยหนึ่งเพราะว่าความจริงต้องตรงนะครับต้องตรงจุดพอดีเลย ได้เรียบร้อยนะครับมุม 90 องศา ตัวนี้เราก็ได้มุม 90 องศา สองฟากมุมนี้ก็90องศานะครับ เราจะแบ่งฟากขวามือ ออกเป็น45องศา นะครับ คุณครูลืมใส่ชื่อใช่ไหมครับ D E จุดนี้คือจุด F นะครับ แล้วจุดนี้จุดใหญ่คือจุด G นะครับและจุดตัดใหม่ที่เกิดจากการแบ่งครึ่ง90ก็คือจุด H นะครับ เราก็จะลาก รังสี BH นะครับ ก็จะเกิดเป็นมุม45องศา แล้วก็มุม45องศา นักเรียนเห็นมุม135หรือยังครับ เห็นไหมมุม135คือมุมนี้นะครับ มุมที่กลาง135องศาคือมุมนี้ นะครับ คุณครูขอต่อเส้นยาวให้เห็นชัดเจนนะครับ มุมสีน้ำเงินเนี่ยคือมุม135องศานะครับ มุมสีน้ำเงินนี่คือมุม135องศาเกิดจากอะไร เกิดจาก90บวก45นะครับนี่คือมุมสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้มุมที่เหลือเราได้ละมุม225องศานะครับ มุม225องศาคือมุมนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนปากกานะครับเป็นสีเขียว ตั้งแต่นี้ไปนะครับก็เกิดจาก360ลบ135องศา นะครับ เดี๋ยวครูอาจจะไม่เป๊ะนะครับ มุมสีเขียวนั่นเอง นะครับ มุมสีเขียวนะครับ เพราะมุมสีเขียวเกิดจาก มุม360องศาลบ135ก็จะมีค่าเท่ากับ225องศาอัตโนมัตินะครับเห็นไหมครับมุมที่กลาง225องศาก็คือมุมกลับ ABH นั่นเองนะครับนั้นเวลาเราจะสรุปเราก็จะสรุปว่า จะได้นะครับตอบ นะครับตอบ จะได้มุมกลับ A B H กลาง 225 องศา ตามต้องการ นะครับเรียนคงจะจินตนาการออกนะครับเพราะว่ามุมรอบจุดของเรากลาง 360 องศา นะครับ เมื่อเรา สร้างมุม 135 แล้วนะครับเราก็จะได้มุม 225 องศา ซึ่งเป็นมุมกลับของ 135 องศาอัตโนมัติดังนั้น ในการสร้างมุม 225 องศาก็ไม่ยากนะครับนักเรียนก็สามารถสร้างตาม วิดีโอชุดนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ กลับไปฟังคำอธิบายแล้วก็สร้างตามอีกครั้งหนึ่งได้นะครับผมสวัสดีครับ